สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยได้รับพัสดุเนาะตรงนี้น้องทักมาตั้งแต่เช้านะคะ ว่าพี่อ้อยได้รับของหรือยังนะคะ แต่ของเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นของเจ้าเนี้ยค่ะ คือเขาจะมารอบเย็นทุกครั้งนะคะ เขาไม่เคยมาไวแต่ว่าเขาจะโทรแต่เช้าเลยทุกครั้งแต่ว่าจะมาช้าเนาะ นี่ ส่งมาจากน้องนกนะคะ น้องนกนภวรรณเนาะ อันนี้เป็นลูกอัมพวานะคะ ลูกอัมพวา ตอนนั้นน้องนกเคยส่งมาให้พี่อ้อยทีแล้วเนาะ พี่อ้อยว่าอร่อยนะคะ เพราะว่า ทำทานเล่นๆก็ได้เนาะ ทานทั้งเปลือกล้างให้สะอาดแล้วทานทั้งเปลือกข้างในมีเม็ดนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยเอาใส่จานก่อนเนาะ ลูกอัมพวาถ้าไม่ใช่คนทางนู้นนะคะ ก็จะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเนาะ ไม่รู้นะว่าที่อื่นจะมีหรือเปล่า พี่อ้อยเคยจำได้ว่าตอนนั้นดู ช่องน้องเอิร์ธเนาะ เขา จะเรียกอะไรนะ ลูกคก <laughs> ลูกคกหรืออะไรเนี่ยเนาะ เขาบอกคางคกกินได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวลูกเขาตะปุ่มตะป่ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ แต่อันนี้ล้างให้สะอาดแล้วกินได้นะคะ ไม่ได้เปื้อนอะไรเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เอง ดูว่ามีอะไรบ้าง ที่บ้านน้องเขาจะเยอะนะคะ เพราะว่าเหมือนกับ เขามีหลายต้นเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ที่นู่นเลย แต่คราวนี้มีลูกเล็กนะคราวที่แล้วเป็นลูกใหญ่ๆมายังไม่รู้ว่าลูกเล็กจะรสชาติเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ น่าจะเหมือนกันแล้วเนาะ วันนี้หน้าบ้านลมเย็นดีค่ะ ลูกอัมพวาเยอะมาก อันนี้เห็นน้องบอกว่ามัน เป็นมะม่วง อกล่องอะไรมันพี่อ้อยจำไม่ได้อะ จำไม่ได้ ไม่ค่อยเปรี้ยวจัดนะคะ ตัวนี้เนาะ ยำอร่อย เห็นตอนนั้นบอกว่ามันร่วงเยอะเนาะ อันนี้มะม่วงเบานะคะ ของบ้านน้องเขาปลูกเนาะ แต่สตอนี่ดำหมดเลย เห็นว่ามาจากทางใต้นะ ส่งมาจากใต้ สตอดำ ดำเปลือกนอกเนาะ แต่ข้างในก็ทานได้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอขยับมาตรงนี้หน่อยเนาะ มะม่วงเนี่ย ที่นี่ไม่ค่อยมีใครทานนะส่วนใหญ่ ก็จะเป็นพี่อ้อยทำยำทำอะไรขึ้นมา ก็ทานกับลูก ลูกตะมุตะมิ วิ่งเล่นซะละ สตอก็เยอะอยู่นะคะ ผัดได้สัก2จานเนาะ แต่ว่าเปลือกเขาไม่สวยเนาะ เปลือกเขาไม่สวย แต่ว่าเม็ดข้างในจะดีอยู่ เหมือนกับเขามาหลายวันนะคะ ส่งมาจากทางนู้นเลยเนาะ นี่พี่อ้อยเจอศัตรู <laughs> ศัตรูคู่อาฆาตของพี่อ้อยคือหนอน เป็นโรคเห็นหนอนไม่ได้ เหมือนกับเขาจะสุกเนาะสตอค่ะ เดี๋ยวต้องมาปอกนิ่มมาก ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องนกนะที่ส่งมะม่วง แล้วก็ลูกอัมพวาและสตอมาให้พี่อ้อยเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ